อ๋อมึงดู นี่ครับ สาวลาวพร้อมเปิดใจครับ <laughs> เปิดใจเปิด เฟซบุ๊ก ให้พร้อมโปดพร้อมวิหลีมันบ่นี่
พอ
อนุญาตเลยบ่
เขาขอเฟซมาหลายหน่อยดิ
พร้อมปั๊มลูกเลยบ่นี่ <laughs> อันนี้นี่แจกนี่แจกให้บ่าวใดบ่าวไทยบ่าวจีนบ่าวต่างชาติ
แจกให้เบิดทุกคน
บ่าวใดก็ได้มันบ่บ่มีเลือกเลย
<laughs>
<laughs> เฮามีเกณฑ์จะบอกว่าอายุเท่าใดจังซั่นจังซี่ได้ไหม
ว่าสิเอาคนอายุประมาณส่ำใด
สม อืมแม่นประมาณส่ำใดลงมาได้ไหม
ประมาณสามสิบลงมา
สามสิบลงมาฮอดแปดขวบ
<laughs> บ่เอาเด้ประมาณสามสิบลงมาหาประมาณยี่สิบสี่
<laughs>
ยี่สิบห้า
บ่อ๋อครับประมาณอยู่อ่าเอาสักเอาเรทเรทอีกจักหน่อยได้บ่จักสามสิบเจ็ด สามสิบแปดลงมาจังซี่ได้บ่
ก็ได้อยู่ส่ำนั้นก็ได้อยู่
<laughs> คันเจ้าว่าบ่ได้นี่อ้ายสิเสียใจเลย <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับบรรยากาศตอนเช้าๆครับบรรยากาศตอนเช้าๆท่าเรือครับท่าเรือหรือท่าบักดอกอันนี้ข้ามไปนี่เพิ่นบอกว่าเป็นดอนแค้นว่าซั่นดอนแค้นดอนเดชดอนค้อนก็สิลงไปใต้พุ่นครับยามมื้อแลงสิเต็มเลยครับคนสิตึกแหตึกปลาอยู่นี่นะยามมื้อแลงเขาจะเอาแหมาหว่านครับนี่นะครับเป็นบรรยากาศการเอ่อเขาฮ้องหยังท่าเรือท่าเรือมาจากดอนแค้นว่าซั่นขึ้นมาตลาดขี้นาคเมืองโขงนี่ขึ้นมาก็มาพ้อกับสองนางเอกสาวสวยเลย <laughs> ไปมันมันมันถือกล้องมาแล้วลูกนี้กันทุกคนอันนี้เพิ่นก็น่าสิทาทาเมื่อเนาะ <laughs> เพิ่นก็น่าสิกำลังทาขึ้นเรือเมื่อสิเมื่อบ่บัดนี้พวกเจ้าเมื่อบ่เดี๋ยวค่อยไปตลาดกันบัดนี้ <laughs> หอบหอบไปขายอยู่ดอนพุ่นล่ะเนาะมาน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 เด้อเออโอ้ไก่น้อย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 ใส่ตุ่มใส่อันนี้ไว้เลยตุ่มใส่ปลาด้วยนี่ไก่น้อยท่านี้ก็ไปโซนกินข้าวครับเดี๋ยวผมก็จังสิมากินให้เบิ่งแต่ว่าบ่ทันกินตอนนี้มาเบิ่งทางนี้ครับบัดนี้ทางนี้เป็นจังไดแม่ค้าคือนั่งเหลียวหน้ากันลบไปลบมาอยู่เฮ้อ <laughs> อันนี้ก็เป็น
ปลาเด้อ
ปลาปลาแข่ปลาปลาสวายบ่แม่นบ่
บ่บ่บ่เป็นปลาสบายเวียงจันทน์บ่เป็นปลาเลี้ยงปลา
เฮ้อ บ่แม่นบ่
แม่น
เขาฮ้องปลาหยังซั่นปลาบึกอยู่บ่บ่แม่นเด้
ปลาเพาะ
ปลาเพาะบ่ปลาเพาะปลาเพาะคือขีบแดง
โอ้ยมันก็เป็นแนวนี้ตัวใหญ่มันก็บ่แดง
บ่ อ๋อขาวปลาเพาะน้อยนี่ปลาเพาะน้อย
ปลาเวียงจันทน์น่ะเคยเขาเรียกปลาสวาย
ปลาสวายแหล้วปลาสวายปลาเทโพมันน่ะเนาะ
ตอนนั้นไม่ดองก็จะบ่อยาก
อ่าปลาคอน้อยบ่ทันได้ยานมครับหอยพวงตองบ้องแตงแมงอันนี้ขายจังไดสิบพันเอาจักสองอันเบิ่งดูเอาไปฝากพี่น้องเบิ่งดู สิบพันตัวใดมัน สิบพันนี่เบิดเลยบ่
ฝรั่งให้นั่งเลย
อย่างนางน้ำกันบ่เพิ่นนี่
การหักกัน
บ่ฮะ
เอาเบิร์ดนี่บ่
บ่บ่บ่เอาสองอัน อันละสิบพันบ่สองอันก็เป็นเศร้า เศร้าพัน
เอาเบิร์ดตี
<laughs> ฮะ โอ้ยเจ้าไปทางไหนสิกินเบิด สองพวกน่ะก็แจวบ่ทนแจวแล้ว
ขามหวานนะพี่น้องเอ้ยของสดๆอยู่ข้างนี่เด้อ
ของแท้อยู่บ่หวานแท้อยู่บ่
แท้บ่บ่หวานบ่เงิน
พดน้ำสมน้ำตาลอยู่บ่
รสน้ำละล่ะ
พดน้ำละล่ะ
แต่ว่ามันแน่หวาน
เออ
อยู่เมื่อมันน่ะนะหวานนี่ร้อง
หาเงินยาวคือ ฮะ
เมื่อวานได้คืนเงิน
ไป ของแท้ตัวนี้โอ้ยหวานจนหมดตอมมึงดินะนี่
หมดตอม
ของแท้ได้นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาหมดออกก่อน อ่า
บ่ได้บายเด้อสดๆ
สดๆเลยของแท้เลยเอ้เบิ่งหน้าตา คนกินลาย
คนขี้ลายจะมันขามหวาน ข้าวหวาน
บักขามก็คนบักขามก็คนขายกับหวานพ่อกัน ควรถ้าพูดอยากซี่เหมือนกันเอาเอาเสียสละให้ก้อนสั่นคอยเอาหน่วยไม่ดอก
คนขี้ลายจะมาขามหวาน
โอ้ยนักไล่กีฬาบักขามหวาน เป็นไหนหวานอยู่บ่
หวานคือปากมัน
ใส่ใส่เบิ่งซิมให้เบิ่งแน่ ปวด เป็นอะไร เห็นแต่น้ำลายแตก หวานอยู่บ่ ได้ซิมบักขามหวานเพื่อนละบัดนี้ซิมเบิดเลยอ่ะ อืม ปลาสะอีบ่ คนหลายครับตลาดนี้คนหลายครับมันอยากแคบอยากแออัดนิดนึงครับคนอยากหลายจักหน่อย ปลาตองกายปลาแก่ ปลากำน้อยมันสาคู อ่อนซ่อนปลากดตัวนี้เนาะ เดี๋ยวข่อยขออนุญาตอุดหนุนซอยคนทองเด้อ ข่อยขออนุญาตอุดหนุนคนทอง <laughs> ทอดทอดใดเกาะ
กระทงกันจะมาซอยข่อยซะบ่
ฮะใส่ต่อ เขาห้องพักยังอีล่ะ เขาห้องพักยัง เอาเอาเอาอันหนึ่งลบโอ้ไปเลยไปเลย พักอย่างก็ห้องพักอย่าง
ไข่
ฮะ
มาไข่มาไข่
หมากไข่ หมากไข่ว่าสันเอาไปกินแนวใดอีล่ะ
กับก้อยกับลาบก็ได้
ฮะ ห้าพันดิ
อาหารพันเนาะ
อืม
ซอยก็หัน
โอ้
หาอะไรนะ
ห่วยห้าพันคือได้คือได้หลายกระดอกกระเดี่ยแต่เดี๋ยวนี้ อุ้ยเอาไปเฮ็ดแนวใดกิน สามกองห้า เอาสิของเจ้าขายยังไงสันนั่น
ก็คล้ายคือกัน
ห้าพันคือกัน จัดไปสัน สองคนก็เป็นสิบพันเนาะ ห้าพันกับกองสามกองห้าก็คือสามกองสิบบาทแต่เป็นเงินบาท โอ้ เขาไปลวกบ่หรือแนวใด
ไปลวกกินดิบก็ได้แล้วแต่มัก
กินดิบก็ได้ กัดกินซื่อๆนี่ ลวกกินกับแจ่วกับหยังฮะ
กับแจ่วกับป่นนี่ล่ะก้อยลาบได้หมด
บ่ หาเงินก่อน คันหาเงินบ่เห็นเฮ็ดจังไดนี่
นี่ก็ได้
<laughs> ติดไว้บ่ โอ้ยติดไว้ก็ได้มาคู่มืออยู่บ่คือว่าติดได้ เอาเดี๋ยวข่อยว่างแน่จักหน่อยสั่นข่อยหาเงินก่อนจักเข้าห้องพักหยังกินก็บ่เป็นดอกเดี๋ยวไปฝากพี่น้องเฮ้ยได้เงินอีกต่างหากยืนจมอยู่ก็ได้เงินเนาะ จมหาพี่น้องเพิ่นว่าว่าหั่นนี่ <laughs> นี่เด้ เต็มไม้เต็มมือเด้อ เอาแต่พักนี่ก็พอแห้งแล้วใหญ่เอ้ย <laughs> แจวป่า เฮ็ดได้สิไปได้บัดนี้รถคือติดแท้คนคือหลายแท้ กระดอกกระเดี้ย เป็นไดแซ่บอยู่บ่ <laughs> อันนั้นแซ่บเลยบักสาลี่แซ่บ <laughs> ขายจังได๋ก่อสาลี่เจ้า
ฟักเจ้า
ฮะ
ฟักหนึ่งหาพัน
หาฟักเศร้าเพิ่นว่าฟักหนึ่งหาพันแนวใดวะ <laughs> ฟักละหาพันดิ
แม่นเขาบอกพิษละหาฟักเจ้า
เอาเขามันเลือกจังไดวะเลือกบักสาลี่หาฟักละห้าพันกับฟักละสิบบาทเนาะเอาเป็นเงินบาทเนาะแม่นบ่ <laughs> สิบบาท เอาสองฟัก ให้มันเป็นเศร้าบาท ก็ดี เดี๋ยวไปซื้อแนวอื่นเติมอีกครับคือสิ่งที่ซื้อเนี่ยผมจะเอาไปฝากอ่าผู้หนึงครับฝากพี่น้อง ไปมื้อหลังค่อยเอามื้อหน้าค่อยเอาเด้อ <laughs> ได้อยู่บ่ <laughs> สาวน้อยครับ คนนี้คือหน้าคุ้นๆ อยู่คนละฝั่งทางก็ยังหันหน้ามาพ้อกันอยู่เนาะ <laughs> เห็นหัวแดงๆเอ้ยมันแมนอยู่บ่วะมาใกล้แมนอีหลีเว้ย <laughs> มีหยังใส่ซอยอยู่บ่ <laughs>
อันนี้ขายค่ะ
ฮะ คนมีค่าเนาะวันนี้เนาะ <laughs> เพิ่นใส่แมสเด้อครับวันนี้ บังไว้ เอออ้ายซื้อปลาแล้วสั่นบักบวบนี่เด้กองเท่าใดเนี่ยบักบวบ บ่ เอากองใดมันคือเจ้าอะล่ะ <laughs> กองไหนมันคือเจ้าของคั่น
อันนี้นี่นี่
ใส่ๆเอ้ยสวยๆงามๆครับเหย้าป่วยรวยครับ
คนมีค่ะ
<laughs> คนมีค่า
ผู้ใส่บุหรี่มิ้นยาเพิ่น
แม่นบ่
เอาไว้
เฮาก็คือกันเด้อเฮาแม่นเอาตามโตหั่นล่ะโตว่างามเฮาก็ว่างามล่ะ
ขายซอยอยู่เฮีย
มารอบนี้บ่ได้จ่ายเด้สิติดไว้อีหลีเด้บัดนี้ เพราะว่ารอบนั้นซื้อเสื้อให้แล้วเด้ <laughs> รอบนี้เพิ่นใส่แมสครับเพิ่นเหม็นยาครับ
แม่นมิ้นยามิ้นหัว
อืม เป็นไหนใส่แล้วบ่เสื้อตัวนั้นน่ะ บ่เอ้ยใส่แล้วคือฮอดบ่าวไทยอยู่บ่
คิดฮอดแล้วเนาะ
เฮ้ยกินฮอดแล้วเนาะว่าซั่นใส่ใส่ถอดแมสออกจักหน่อยมึงดู เอ้ยหน่อยนึงหน่อยนึงเฮ้ยยังคือเก่าเว้ย คนผู้เก่าก็คือเก่าเนาะเจ้าเนาะ น้องถาวร แม่นบ่ เออยังจำบ่ผิดเนาะ น้องถาวรอุ้ยขายหยังล่ะใหญ่ ผักซี่เหียน ขายจังไดผักซี่เจ้าฮะ มัดละพัน มัดละพัน จักมัดหั่นเบิ่งดู
ตรงกว่าไอ้หรอก
ผักซี่เหียนเดี๋ยวเบิ่งก่อนมันเป็นแนวไหนมัดละพันว่าซั่นเพิ่นว่า โอ้ยมัดละพันก็ประมาณมัดละ สองบาทฮอดบ่ประมาณนั้นเนาะมัดละสองบาท หนึ่งสองสามสี่ห้า ห้าพันบ่นี่ หนึ่งสองสามสี่ห้า โอ้ยสิบพันเบิ้นเนาะ
ได้
แน่ เออเอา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 ตามสะดวกไหมค่าละ คักก็ดี
นะคะ
เออ ทางพุ่นก็มีผักอีกแล้วบาดนี้
เนื้อหมักแห้ง
อ่า
นี่แน่นี่บ่บ่
กินบ่เป็นตัวนั้นน่ะ บ่ค่อยเออ คันกินแล้วเข้าห้องน้ำนี่ สบายปะเนี่ย เอาเงินในผู้นี้เด้อ
หาคือว่ากัน
เอาเงินในผู้นั่งข้างๆนี่ล่ะ
มีฮักทั้งมีจะมี
ปวดน้องถาวรเอาบักสาลี่มาฝากน้องถาวรตอนแรกคอยไว้ซื้อสามอันสี่อันนะแต่ว่าไปมากก็เลยว่าเอ้าเจ้าก็ข่อยก็สองพอดีหะนะ ก็เลยซื้อสองอัน
ก็จะเป็นครูแล้ว
แม่มันจะเป็นครู เพิ่นบอกว่า เจ้ามานี่คอยบ่ได้อย่างนึงก็ได้อย่างนึงนะ มารอบมารอบหน้าสิเอาหยัง
อายังจะไหลที่ไอเดีย
เอาหยังก็ได้ที่อ้ายเลือกสิเฮ้ย ของถาวรครับ ใส่ว่าคือบ่ได้มาทุกมื้อคือมามารอบใดก็คือเห็นอยู่
มาอยู่ได้เนี่ย
บ่
คือมาเจอคนนี้มาเจอเจ้าอยู่ได้เนี่ย
เฮ้ย ใจคือตรงกันแท้ บ่ได้มาหลายมื้อนะมาพ้อกันอีก
มือนั่นก็บ่ได้มาเลย
บ่บ่ได้มาเลยหาก็มาอีก
ฮักก็มามื้อนี้อีก
อืมอันนี้ก็ ขายโอ้ต้มไข่ได้พ่อ
เจ้า
บ่ได้การ
ซาลาเปาจ้า
ขายทั้งซาลาเปาต้มทั้งไข่ต้มไข่ขายบ่หรือต้มไข่กิน
ไข่กิน
ขอแค่ ทั้งขายทั้งกินนี่แหละครับอเนกประสงค์ครับหม้ออเนกประสงค์หนึ่งได้ทุกอย่าง หนึ่งซาลาเปาเทิงๆต้มไข่ทั้งไต
ทั้งทั้งขายซาลาเปาทั้งลุงต้มไข่
ทั้งลูกต้มไข่ ไข่เป็ดหรือไข่หยังนี่
ไข่เป็ดเจ้า
บ่บ่แม่นไข่คนตัว
บ่
ไอ้คนก็ย่างโลด
ฮะอีหยังก็
ใครคนก็เลี้ยงก่อน
ไข่คนก็เลี้ยง ไข่คนก็เลี้ยงก่อนเด้อ ไข่อุ่นบ่อึดเนาะตาบุญเนาะเออ อืมเฮ็ดหยังคือลุ่มๆกันนี่สาวน้อย
ขายส้มปลา
ส้มปลา
จ้า
โอ้สาวน้อยกินส้มปลาเป็นอีก อ้า เดี๋ยวเดี๋ยวจะพาไป เอาอันนี้ไปอีกถุงนึงแน่นี่ นี่นี่นี่เออนั่นละ เออเฮ้ย
บ่หายป้าคือหายน้องไป
ฮะเอาแม่สั่นเอา
บ่ <laughs> เอาดิน
อ่ะกินข้าวเปียกครับบัดนี้ย่างตลาดเมื่อยแล้วมากินข้าวเปียกบัดนี้ หลังจากกินข้าวเปียกแล้วเดี๋ยวผมจะพาเอาอันนี้ไปฝากอ่าน้องผู้หนึ่งครับเดี๋ยวถ้าติดตามชมครับ อ๋อคือหลายแท้ กระดอกกระเดียดเต็มถ้วย เพราะว่าจะถ้วยน้อย ข้าวเปียกคือกันบ่ใช่ไหม <laughs> เอาจ๊ะเอ๋
ดีใครวะ
แต่ปลาคอน้อยรุ่นกำลังอันนี้บ่ทันได้ยาขวดนมนี่ล่ะ <laughs> กับผักก็ดีผักอันนี้ผักอีหยังก่อนนี่บักบวบบ่อันนี้เขาห้องผักหยัง บ้านตัวเขาห้องผักหยังนี่เฮาบ่เคยเห็นเลย
หลอกไข่อันนี้คือเป็นหลอกไข่
ดอกไข่ดิเขาเอิ้นดอกไข่
กินกับ ปนป่า
พอดีเออนี่ก็ดีพอดีเลยนี่ผักใส่ปลาพอดีเลยตั้งใจมาฝากโตได้นี่
ไม่รู้เนี่ย
เออ
ขอบใจหลาย
น้องหน้าครับน้องหน้าคนสวยครับสวยสุดแล้วในตลาด คลิปก่อนหน้านี้มีแต่คนคอมเมนต์เนาะ เสื้อขาวเสื้อขาวเพิ่นว่า
มันนี่ก็เสือขาวแต่ว่าคนละแบบ
เฮ้ยบ่แน่เด้ บ่แน่เด้คลิปนี้อาจจะคอมเมนต์เสื้อสีชมพูก็ได้เพิ่น <laughs> มีสองคนเลยครับวันนี้สองคนเลยวันนี้นะ อันนี้เพิ่นเพิ่นขายเครื่องคือกันบ่เจ้า
ขายอยู่เพื่อน
โอ้ขายอยู่เพื่อนเพิ่น
อันนี้เป็นหมู
เป็นโม อืมรุ่นเดียวกัน
รุ่นเดียวเรียนเรียนพร้อมกัน
เฮ้ย บ่เจ้าว่าไผงามกว่ากัน
เบอร์สอง
<laughs> เบิ่งเอาเด้อครับทุกคนครับ
สอง
มื้อนี้ได้ข่าวว่าน้องหน้าสิแจก Facebook ผู้บ่าวบ่นี่
ไม่ได้แจกไม่ต้องได้แจกเฟซแล้ววันนี้นะ
โอ้ยเอาแท้มันบ่นี่ เอาแท้เลยมันบ่
แจก
อ๋อสิเลี้ยงเขาได้อยู่บ่อีหล่าเอ้ย <laughs> ถือใจ คันเลี้ยงได้เลี้ยงอ้ายนำเด้อ <laughs> เอ้าเฮาก็คุยกันโดนเติบแล้ว มื้อใดสิแจก
แจกมื้อนี้
บ่เขาโตนั่นแจกอยู่แล้วทางพี่แหม
แจกเฟซเนี่ยแจกเฟซเนี่ย
เฮ้ยแจกเฟซแนวนี้เอาอีหลีบ่มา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 สัน
มา
เอามึงดูนี่ครับ สาวลาวพร้อมเปิดใจครับ <laughs> เปิดใจเปิด Facebook ให้พร้อมโปดพร้อมอีหลีแม่นบ่นี่
พอ
อนุญาตเลยบ่
เขาขอเฟซมาหลายเดี๋ยวดิ
พร้อมปั๊มลูกเลยบ่นี่ <laughs> พร้อมผลิตทายาทเลย
ของผลิต
โอ้ย ปกตินี่ชีวิตประจำวันเฮ็ดหยังเนี่ย
ก็ขายเครื่องนี่แหละ
ขายเครื่องเสร็จแล้วก็คือพักเลย
แม่
แล้วก็มื้ออื่นเช้าก็มาขายใหม่ ก็มีเวียกแค่นี้ แต่ตอนบ่ายนี่คือว่างเนาะ
ว่าง
ว่างไปไสก็ได้ตอนบ่ายคันแม่นว่า
สิบสองโมงว่างสิบสองโมงขึ้นไปหาแรงว่าง
อ๋อคันว่างนี่คือถ้าเกิดมีผู้บ่าวนี่คือปั๊มลูกอย่างเดียว
<laughs>
<laughs> พร้อมแล้ว
ผู้บ่าวชวนก็คือไปไปกินไปกินเบียร์เลย
บู บู
ว่างดิ
บ่ อันนี้นี่แจกนี่แจกให้บ่าวใดบ่าวไทยบ่าวจีนบ่าวต่างชาติ
แจกให้เบิดทุกคน
บ่าวใดก็ได้แม่นบ่บ่มีเลือกเลย
<laughs>
<laughs> รุ่นหกสิบเจ็ดสิบคือว่าน่ะเด้เอาอยู่บ่
บ่สาวละ
<laughs> เอาถ้าถ้าบอกความจริงนี่เฮามีเกณฑ์จะบอกว่าอายุเท่าใดจังซั่นจังซี้ได้ไหม
ว่าสิเอาคนอายุประมาณส่ำใด
สม อืมแม่นประมาณส่ำใดลงมาน่ะแหม
ประมาณสามสิบลงมา
สามสิบลงมาฮอด แปดขวบ
<laughs> บ่เอาเลย
<laughs>
ประมาณสามสิบลงมาหาประมาณยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า
บ่อ๋อก็ประมาณอยู่ อ่าเอาสัก เอาเรทเรทอีกจักหน่อยได้บ่จักสามสิบเจ็ด สามสิบแปดลงมาจั่งซี้ได้บ่
ก็ได้อยู่ส่ำนั้นก็ได้อยู่
<laughs> คันเจ้าว่าบ่ได้นี่อ้ายสิเสียใจเลย
<laughs> อ้าว
<laughs> กิน เอาไปให้เพิ่นซั่นถ้วยหนึ่ง
เออ
เฮ้ย เอาในถุงบ่ เอา เอาตัวในถุงซั่น ไปเด้อรอบรอบหน้าสิมาจ่ายเด้อ <laughs> จ้าใจดีขนาดเลยเอ้า อืม นี่เดี๋ยว
ขอบใจได้หลาย
เออมาฝากนี่ล่ะมีแซ่บแซ่บสุดแล้วกลางตลาดนี่เพราะว่ากลางตลาดมีห้านเดียว
แซ่บสุดแล้วนี่ งาน
<laughs> กลางตลาดมีเอ้าไปแล้วบ่หมู่เจ้า
ไปแล้วข้าวเดียวถามมาขายเครื่อง
โอ้ยว่าสิถามชื่อเนี่ยแล้วชื่อแล้วชื่อหยัง
ซื้อหน่อย
น้องน้อยติน้องน้อยกับน้องนา
แม่
โอ้ย แต่ว่าน้องน้องน้อยนี่บ่รู้ว่าพร้อมหรือบ่พร้อมแต่น้องนานี่พร้อมแม่นบ่
พร้อม
งามไดเจ้าใส่แฮงงาม ฮะ เจ้าใส่แฮงงามนี่ <laughs> ซื้อให้เบิ่งติเพิ่นว่าตายล่ะ <laughs> จากสาวน้อยจากอายครับมาซื้อเกิบ มาซื้อเกิบ นี่นี่นี่ผู้สาวมาซื้อเกิบนี่
เลือกโลด
เออสาวน่ารักน่ารักมาซื้อเกิบ
สาวจินะขลูกสองนะ
เออกับสาวคือ
เออผู้สาวก็ได้นะ
สาวก็ได้ตัวลูกบ่ได้อยู่ผัวบ่ได้อยู่เจ้าก็ได้
ยังสาวอยู่
<laughs> ฮะ ลูกสาวบ่หั่นป๊อด ลูกสาวกับแม่ ป๊อดลูกสาวเราแล้ววะ แม่นอยู่บ่เจ้าวะ
คือเอื่อยคือน้องเนาะ
เนาะ <laughs> ลูกสาวเดียวนะ <laughs> ลูกสอง ไปมานี่น้องน่ะ อ้ายสิได้ล่ำลาเลย <laughs> บายบาย นี่แหละครับสนใจก็มาหาน้องหน้าได้ครับหรือว่ามาหาบ่ได้ก็
เฟซ เฟซบุ๊กก็หายไปแล้ว
อันใดก็
เฟซบุ๊กก็หายไปแล้วสนใจก็ทักมา
บ่ <laughs> เฟซบุ๊กก็ให้ไปแล้วสนใจก็แอดมาพุ่นนะนี่เอาให้เมื่อนำนี่
เมื่อนำเลยเนี่ย
<laughs> เปิด ปอถือกระเป๋ามาส่งครับบัดนี้ลืมกระเป๋าบัดน้องหน้าแล่น้ำก้น <laughs> หนักอีบ่
นะนะ
พอดีเลยเอานี่ ซื้อให้พอดีอุดหนุนน้องเพิ่นให้ให้เลย
คือนี่ก็หายบ่ ได้ได้แถม
<laughs> วัด
ใจขอบใจ
กระเป๋านั่นบ่ได้ให้เลย
ถือถือ
ถือไว้เนี่ย
นะไอ้นี่กระเป๋านี่มีอีหยังไง
โอ้ย มีหยังมีแต่กางเกงใน
หามาส่งได้อันนี้
เออ อันละห้าพันน้องคนว่า เออ
บ๊ายบาย
บายบายอุดหนุนน้องเพิ่นครับไม่พลอยไม่กวาด ให้อ้ายถามเลยเด้ออีหล่า ขายได้จักอันแล้วมื้อนี้
ให้ได้สิบสองอัน
โอ้ได้หลายเด้อนี่ โอ้ย นี่ครับน้องเพิ่นมานั่งขายอันไม้ไม้พลอย ขายได้สิบ
ค่อยๆมานั่งตรงหมอคุณแม่
สิบสองอัน อ้ายเอาซอยแค่สองอันเด้อมื้อนี้เด้อ ขายคู่มื้อบ่ อ้าดุแท้จักปีล่ะ สิบปีอืมผู้ใดเฮ็ดให้มาขายหลาย
เป็นไง
แม่ใหญ่ เราบ่ได้มาขายบ่ อืมเราเราเป็นคนเฮ็ดเจ้าเอามาขาย คู่มื้อเลย คู่เช้า มือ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 ขายดีที่สุดได้จักอัน
สิบห้าอัน
อู้สิบห้าอัน สิบห้าอัน ห้าสิบ ก็เป็นห้าสิบพัน ก็ตีไปมื้อละ มื้อละ หกสิบเจ็ดสิบพันได้บ่ ได้เนาะ แต่บ่ฮอดแสนเนาะ อืมหกสิบเจ็ดสิบพันก็ประมาณร้อยกว่าบาทครับร้อยกว่าบาทถ้าเป็นแสนหนึ่งสิประมาณเกือบสองร้อย แต่บ่ฮอดแสน เคยเคยเคยขายได้หลายสุดจักแสน หึแสนหนึ่ง มื้อหนึ่งค่ะเช้าหนึ่งค่ะขายตั้งแต่จักโมงฮอดจักโมง โอ้หกโมงฮอดแปดโมงมาสวยอยู่บ่ได้มาแต่เช้าเนาะ นั่งอยู่นี่ตลอดเลย หน้าฮ้านทองนี่ครับหน้าฮ้านทอง ตลาดขี้นาคครับฮ้านขายคำครับ มาอุดหนุนน้องได้ครับผู้ใดที่อ่าได้มาเล่นมาเที่ยวมาแวะครับอุดหนุนไปฝากพี่ฝากน้องครับไม้พลอยนี่เพิ่นก็ใช้ไม้แบบเขาฮ้องไม้อิหยังอีหล่า มันเป็นต้นอิหยังอะแหม
นะคะ
ฮะ
นะคะ
หญ้าหัด หญ้าคัดหรือหญ้าหัด
นะคะ
หญ้าคัด อืมหญ้าคัดรากมันนี่เป็นยาเลยครับตั้งแต่น้อยๆนี่ผมแม่เพิ่นสิต้มให้กินเพิ่นสิตัดรากไว้ต้มกินเคยกินอยู่บ่ เคยบ่บ่เคยเนาะ <laughs> สมัยแต่กี้เนี่ยผมเคยกินนะครับไปไอ้ไปแช่น้ำกินนะแก้ไข้เป็นยาแก้ไข้